มาลอด นั่นแหละ <laughs> ต่อต่อต่อ เรียบร้อย <laughs> ไม่มากู เบิ้ลไม่ได้งุนงิดว่ะตาย <laughs> อเดียเบสอเดียเบส ตุย ไม่ คลิปถือดาบขอแนะนำเว็บเติมเกม Golden เติมเกม เพียงแค่พิมพ์ golden เติมเกม .com ลงไปด้วยคอนเซปต์เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นคุณจะได้เติมเกม อาร์ วี ในราคาสุดคุ้มโดยใช้เพียงเลข Open ไอ ดี เท่านั้นปลอดภัยไร้ refund อย่างแน่นอน แล้วก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย แอด LINE แอด Golden เติมเกมหรือเพจ Golden เติมเกมอยากเติมเกมไหนทักไปได้เลยเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีโกงต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น เย็ดมาหลอดเบสเซิร์ฟ
จงต้อนรับการกลับมาของ
มันมาอีกแล้วสินะ เทพี แห่งความ บังจอ <laughs> skin อิลูเมียนะแม่งโอ้โหอลังการเกินปุยมุ้ย หวังว่ามันคงจะไม่รู้มากเหมือนคลิปน่าจะที่แล้วนะครับผมผมเวลาอัปโหลดคลิปนี้มันจะแบบอัปโหลดมั่วหน่อยนะครับเพราะว่าตารางงานก็อัพไปอย่างนั้นแต่ไอเวลาเลือกคลิปนี่คือแบบ random นะครับ <laughs> บางทีก็เรียงบางทีก็ random นะขออภัยด้วยนะครับ <coughs> โอ้ย
ช่วยดู ยีน่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม skill ไม่โดน ไม่ได้ลง ซี โอ วี มานานแค่ไหนอะนะ แบบเอาแต่ทำคอนเทนต์ ไอเทมแปลกประหลาดเงี้ยโอ้โห อันนี้ก็ได้มาจริงจังสักทีอันนี้ก็น่าจะเป็นรองเท้าลูก cooldown นะครับถึงมีซีซีเยอะมากมายประการใดก็ รองเท้าลูก cooldown นะครับ <laughs> รักษามาตรฐานเดิมของคลิปถือดาบแป๊บหนึ่ง มันเล่นง่ายนะรองเท้าลูก cooldown อ่ะแต่ข้อเสียก็คือ เอาอิลูเมียออกไป <laughs> แค่นั้นแหละ มันง่ายมากจริงๆ very easy ตุยเย่ปะน่ามาเย็ดมาลัดเบสเซอร์มันเอาละป่ะเฮ้ยสวยฮะสวยฮะ เฮ้ย เราดักยียี่เวเลสต่อได้เนี่ยมาลอดคุง มารอชี่มารอชี่ รอมารอชี่มาปาดแบบบ้างตายเลยเออนั่นแหละเออเฮ้ยเขารู้งาน เอาแล้วเวเลสแล้วคุณจะทำอย่างไร
ถอย
มาลอด นั่นแหละ <laughs> เบสเซิร์ฟเขารู้กัน <laughs> เงี้ย เฮ้ย เอาละวะเฮ้ย แก๊งแบง แก๊งแบงสำเร็จ เป็นไปได้อย่างด้วยด้วยดีนะครับ ราบรื่น โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมัน knock up ได้ไง สวยฮะ ยูคุริมาได้ไง เอ้ยเดี๋ยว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 อ่าโอเค อ้าว อ่าเดียเบสโอ้โอสบาลาปลาตึงอ่ะปะตึงเอ้ยไม่ไม่ได้มัน flicker ไงมัน flicker คุ้มเลย flicker ที เฮ้ยโอ้โห skill effect อลังการงานสร้างเรียวเรียวมะเมื่อไหร่ skin ดาบสามสีจะมาวะ <laughs> solo queue สวยฮะอย่าให้เวเลมันได้เกิดนะครับผมมันมันมันจะได้ไหลไหลแบบเป็นคาราเมลรัวๆระวังฮะ เดี๋ยวรอเราเวลหกกัน เวลหกนี้ได้ละอ้าวโมตุเตลูคนนี้จิวะเฮ้ย โอเค เฮ้ย ไม่ได้อะ อ้าวเดียเบสเดียเบส <laughs> อิลูเมียคนคิดจะกดเลนเงี้ยหรอ อ้าวเรียบร้อยเอ้ยถ้าโดนอีกฮิตนะโป้งตุยนะครับ ไปไปต่อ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  เรียบร้อย <laughs> ไม่กด skill สองก็ได้นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นถ้าผมมี skill สองผมต่อนะครับ อืมหวานแล้วชอบ ตุยตุยปะน่ะ อืมอืมเดียบิสเต็มตัวอ้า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 วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้คุณกระโดดโลกก็จะเปลี่ยนไปทั้งใบนั่นนั่นนะเดี๋ยวมาหลอดเราต้องช่วยมาหลอด มาหลอดได้จบปุ๊บกันนะ โอเคไหวชิวฮะ อ้าวสี่นาทีแล้ว timing เอาจัด
ศัตรูหายไปแล้ว super creep
สวยฮะ very good โต เฮ้ย
行く者は
อ้าวมูตูเตลูก็ออกรองเท้าลูกคูดาวเหรอเพื่อนแต่มันก็น่าจะปกติแล้วมั้งทำไมเรียวมะมันไม่ปกติสักทีอะแบบเขาออกแต่เกตเด็กเกฟกันอะรองเท้าลูกคูดาวมาดีตายนะครับผม ทีมแบกได้เราก็ดีใจแต่คุณคุณต้องเล่นดีๆด้วยครับคุณคุณเล่นดีผมก็เล่นได้ <laughs> คุณเล่นดีผมเล่นได้เฮ้ยได้ยินเสียงปืนไหมแป๊บๆนะครับ โอเค ไหวชิว เออจิกจิกจิกจ้อ
ถูกโจมตี
อ่ะกลับร่างเงาเฮ้ย นี่เงินหยิด มันมีเอ้ยมันมันซาเดียเบสไปแล้วอ่าเรียบร้อย โอ้โห
What the dog doing?
อุ้ยเกินไปเปล่าเดี๋ยวกูแทงอะไรคลิปถือดาบโอ้
An enemy has been defeated.
สวยครับยีนาคง แต่ตะกี้งงที่มัน
An ally has been defeated.
เอาแล้ว ผมขอโทษ เวเลสฟิกโอเคครับ เดี๋ยวตะกี้ผมแทงอะไรวะ แบบศัตรูติด immune อย่างนี้คือแบบเรียวม้ามันไปเรื่อยเลยเงี้ยหรอ ขอโทษครับที่จิตใจผมมันว้าเหววุ่น ไม่เป็นไร ไหวชิว พี่หมอแล้วน้อง เลนล่างเบิ้มเอ้ยขอโทษที่ไม่ได้ไป secure ล่าง เดี๋ยว secure dark ให้เอ้ยเดี๋ยว secure มังกรให้ฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น่า hold the objective โอเคอลิซาเบธสกา
Your tower has been destroyed.
ไม่มีบูอะ เบิ้ลไม่ได้งุนงิดว่ะตาย <laughs> ตุยเย่ ตุยเย่อ้าวเดียเบส เดียเบสเดียเบส ตุย <laughs> ไม่รอดอยู่ดีวะ <laughs> เฮ้ยมันเสียแข่งแล้วโคตรคุ้มเสียอันตีด้วย เอาเราแบบเฮ้ย นี่สินะพวก อะไรอ่ะเบสเซิร์ฟเขาเล่นกันอย่างนี้ โอ้โหนึกว่ารายการของมานูเอลอ่ะเรียบร้อยกู <laughs> เหมือนกูไปตีให้นะเนี่ย ผมโดน knock up อ่ะขอโทษฮะ เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นสูอย่าตายกันเนาะ ว้าว เวเลสข้าง เวเลสข้างแบบไม่ข้างไม่ไหวนะครับ อ้าวโจ๊กเกอร์คุงกู <laughs> โจ๊กเกอร์เหลินโจ๊กเกอร์เหลินตุย ไม่ได้ไม่ไม่ได้เวเลสรอโดดนะมันมี ulti นะผมไม่เล่นดีกว่า เราต้อง อะไรอะ <laughs> โอเคขอโทษ เฮ้ยสวยฮะ นี่สินะมาหลอดเบสเซิร์ฟเขาเล่นกันอย่างนี้ เดี๋ยวผม secure dark ให้ โอเค มูตูเตลูอยู่ไหนอะ ตายปะ
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อันน่ะอันน่ะมันมีอลิสคุ้มกันเฉยๆนะ แป๊บนึงตัง ตังต้องเยอะว่ะต้องรวย เออเวิร์หนาช่างไงไง <laughs> เดียเบสอเด็กเบสเดเอ้ยเอ้ยสโลนะถ้าสโลนี่โตเย่นะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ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 ไปเยอะไปเยอะไปเอ้ยมัน ulti แล้ว อุ้ยมาลาชี่ได้โชบุ นั่นน่ะ โป้งเรียบร้อยสวยครับ <laughs> ไหว ไหวอยู่ ได้ปะสวยครับแทงให้ละยีน่าครับมันเออจ็อกเกอร์โอ้โห อาร์ พี จี หัวแตกอ้าวเดียเบสเดียเบสอัสซัมมลบังกอยบังกตะกะตมะเจกปะไอ้ฟิกเกอร์
An enemy has been defeated.
อะไรวะน่าคุ้มจัดเฮ้ยเล่นกับอิลูเมีย
Destroyed a tower.
ให้มันคุ้มๆนะครับจัดอลิสทีจะพยายามครับ อ้าวมาลอชี่กูโดนอลิส กูแพ้มันมาสองเกม <laughs> โอเคครับจัดให้อลิสเบสเซิร์ฟหรอหรืออะไรอ่ะ ผมจะพยายามจัดการให้อย่างสุดความสามารถของผม อิลูนอิลูเมียนี่มันหลายหลายรอบนะ ได้ได้ยังไงวะแล้วตะกี้ผมพันนิดลงหัว ลงหัวใครก่อน <laughs> หรือว่าพันนิดแบบปิด damage ไม่ได้อันนี้ขออภัยนะแต่ก็ได้อยู่ ได้อยู่ไหวไหวชิวได้อยู่เท่ากับนะครับในนิยามของ K3D คลิปถือดาบ Channel โอเค อย่าพลาดละกันคลิปถือดาบจะพยายามไม่พลาดฮะ โอเค ดักสเลเย
Dark Slayer ให้ที
อ่าเคลียร์ มันอยู่แถวเนี้ยแหละ <laughs> มันมันแถวเนี้ยแหละ มันไม่ไปไหนหรอกอันนั้นไง <laughs> เดียเบสอันนั้นนะเดียเบส เออโอ้โหอันติแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินไอเนี้ยเกินสวยครับมันตุยเย่สองตัวข้างล่างสีเขียวโอ้โห สบายเด้อซาเจอบออ้าวอ้าวอ้าวสอง หนึ่ง กูแทงอะไร กูแทงอะไรแทงตะวัน โอ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยีน้ำโอ้ยสุดเกินเพื่อนไอเดียเบสไอช่วยไม่ได้ <laughs> ช่วยไม่ได้ man I'm sorry man
Your team has destroyed a tower.
โอ้ คุ้มไหมล่ะ <laughs> อลิสฟิกก็คุ้มไหมล่ะ โอเคถอยก่อนเลยอุเตโล ไอมันเสียเอาตีละ ตีดาร์กก็ได้นะ
Dark Slayer ให้ทีต้องการกำลังเสริม
ต้องการกำลังเสริมตะกี้ตีแบบไอเพื่อเร่งเร่งเกมไงบอกไว้ไม่คาสารโอเคฮะ เกือบแล้วเชี่ย <laughs> ไอเน่โลเยอะจริงๆ เฮ้ยมูตูเตลูเฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปอย่างนั้นไอ้เชี่ยเม็ด เบสเซิร์ฟเฮ้ยใจเย็นดิ ไอ้นี่เข้ามั่วนะครับอย่างนี้เขาเรียกเข้ามั่ว เฮ้ยมาลอดอย่าเอาความโกรธของคุณไปลงกับอลิส ผมกำลังตี object อยู่ <laughs> ใจเย็นครับ แพ้ได้นะเนี่ย มาลอดรีบไปนะ แล้วผมปล่อยไอ้ตัวใหญ่แล้วไง นึกว่าทุกคนจะ standby กัน ผลก็คือ ผลก็คือ ได้แค่นี้สวยครับ สวย หนอ กูพูดอะไร โจ๊กเกอร์เจอเกอร์เหลนรีบๆเล่นนะครับ ยูคิโนจิ โอ้ย โอ้ย ขนาด slow down โอ้ใจเย็น อ้าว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 ไอ้นี่ใจเย็นค่อยๆพูดจะโจ๊กเกอร์เหลินเกือบตุย เดี๋ยวโอจะอาตามาราชิมาราชิไดโจบุกันนะ มาราชิไดโจ <laughs> ตุยเฮ้ยไม่วาร์ปดิเฮ้ย เฮ้ยช่วยกูด้วยเพื่อน ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย สละ นัด ไอ้นี่ ไม่ไหวแล้ววะมันไส้ป้อม <laughs> กูไปแล้วมันตะคำ ยูเอเอาเลยฮะ ผมไม่ต้องใช้ละ ใจเย็นทุกคนใจเย็นเรามาหลอดอย่าวาร์ปแล้วก็ ว่าน่าจะแพ้นะครับถ้าคุณยังทำตัวแบบนั้นต่อไป ผมตั้งใจเล่นทุกเกมครับแล้วถ้าคุณมาทำอย่างนี้ <laughs> ผมหมดกำลังใจเล่นแล้วนะ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วเราใกล้ถึงจุดจุดสูงสุด ไหวอยู่ไหวชิว เจ๋งเจ๋วด้วยแบบเย่ secure lane ทุกเลนเราจะชนะ Secure and hold the objective and push it to the next อันนี้จำมาจาก Call of Duty นะครับเอ้ยไม่ใช่จำมาจากไอ้ Battlefield นะครับ <laughs> Battlefield ห้าโอ้โหรอดได้ไงวะเพื่อนกลับ แล้วไอ้มาหลอดก็ แพ้นะครับ ถ้าคุณยังทำตัวอย่างนี้อยู่แพ้นะครับ
เดอะโจ๊กเกอร์
คุณเล่นไม่ดู jungle เลยอะ jungle แบบก็โอ้โห กำลังตี object อยู่แล้วพวกคุณเล่นอะไรกันนี่โดนลาดง่ายนะครับ เรียบร้อยกลัวน่าจะแพ้ว่ะ
ระบบสุริยะ Enemy double kill.
ไม่ไม่ตลกนะครับ อันนี้คือผมไม่ขำด้วยเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เป็นไง เจออลิสเบสเซิร์ฟ เฮ้ย คุณไปเล่นอย่างนั้น อันนั้นผมก็ขอโทษด้วยเรื่องที่เปิด dark แต่ผมไม่นึกว่ามันจะมากันไวขนาดนี้นะครับ เกมเด็ดเกมต้องมาแล้ว มารถ
ต้องการกำลังเสริม
บ้านี่มันเป็นอะไรของมันวะ
Enemy ultimate. โจมตีป้อมศัตรูเลย
<sighs>
Enemy kill.
มันมันผมว่ามันส่วนตัวกับใครสักคนอะ ใบทันนะโทษ ผมว่ามันส่วนตัวกับไอ้พวกอลิสพวกไวโอเลตเกินไปนะฮะ Prepare the final battle
โจมตี Dark Slayer
เตสิโลก
ระวัง Dark Slayer
ลูเมียตุยแล้วอะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้ยให้กูเปิดอีก <laughs> เออว่ะพวกมันลาดได้นี่ว่ะ ใจเย็นถอยก่อนก็ได้เพื่อนไม่ไม่เล่นกันผมก็ไม่เล่นนะฮะ และทีมเราเป็นทีมต้นเกมแล้วก็ไปโยนกันอย่างนั้น พยายามอยู่ ระบบสุริยะ solar system มาราชีระวังนะครับ อ่าซีเคียวแล้วใช่ปะหวังว่าคงจะไม่มีคน ไปบนเคลียร์แล้วมันต้องแบ่งคนมาแล้วอะ ใจเย็นนะมันเป็นอลิสว่ะ มันจะยากตรงนี้แหละ เดียเบส <laughs> เดียเบสระวังไว้ สวยครับผมเอ้ยไอ้มาหลอดมึงนี่ก็ โอเคกำลังไป เรื่องไม่น่าใช่ สวยครับ
Bruh, what the dog doing?
เอ้ยแม่งจุกเก่งเอ้ยแม่งจุกเก่งแล้วแม่งก็เจ็บชิบหายเอ้ยมาหลอดใจเย็นดิ แล้วผมตีบ้านแล้วเอ้ยคลิปหมดว่ะ เอาไงเดียตายสี่ โอ้โห โทษว่ะ เอ้ย ได้อยู่วะ ไม่ได้ว่ะ เอ้ย ได้อยู่ไปตีบ้านเลยเพื่อน ผมไม่น่าซื้อของอ่ะ ไม่ตีซะด้วย สวยฮะ จี จี ไอ้มาหลอดนี่กูว่ามึงหลายรอบแล้ว เบสเซิร์ฟกูขอด่ามึงหน่อยเหอะเพื่อน แต่ไอ้ที่ผมตายตะเกียผม โยนว่ะเหมือนโยนนะนะ ปกติผมจะแบบขายเกิดซื้อเคียวก็ได้ ยังไงมูหลานมันก็ตีผมไม่ตายนะครับ แต่ก็ นั่นแหละ ก็ขอโทษด้วย แล้วบวกกูสิบแปด <laughs> หัวจะปวด โอเค ก็จบละสำหรับโหมด ซี โอ วี นะครับผมก็ เลือนๆทั้งนั้นนะครับอันน่าอลิสเบสเซิร์ฟซะด้วย <laughs> โอเคเนาะงั้นก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ทุกคนถือว่าเล่นดีกันมากค่ะยกเว้นมึงยิมาหล่อนโคดามหน่อยเถอะ <laughs> ล้อเล่นเนาะโอเคก็ จี จี ฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ สวัสดีครับ บวกน้อยเกินนะไม่ชอบเลย
ระบบสุริยะหรือ solar system รายเรียงเต็มไปด้วยดาวฤกษ์